ของมากเลยล่ะ
แซ่บแซ่บส้มตำบ่เผ็ดบ่แซ่บ
แม่ทำทำบ่แซ่บบ่
อืม ถ้าส้มตำเผ็ดคือมันต้องแซ่บ เออ
เติมอีกจักหน่อย
จ้า ทนเด็ดทนหอดนะจังหน่อยเด้อจ้า อ๋อ
อันนี้ส้มตำไหมคะ ออนไลน์
แซ่บนัวค่ะแซ่บนัว
มาหน่อย
ยืนนะหอมมาย่ายห่อน อืม